เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม
ขอต้อนรับเข้าสู่มหกรรมลดราคาสุดพิเศษกับเพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจ
ช็อปสุขใจได้สุดคุ้
ได้สุดคุ้ ม
มโปรโมชั่นดับร้อนรับสงกรานต์ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ ขนาดเราเองยังทนไม่ไหวเลยแล้วพืชที่ปลูกจะทนได้ยังไงล่ะคะดังนั้นเราต้องมาหาตัวช่วยดีๆค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงค่ะทำให้พืชที่เราปลูกสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ และที่สำคัญทนร้อนทนแรงได้ แล้วก็ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชไปในตัวค่ะ
ใครสนใจโปรโมชั่นฟังทางนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นสาดสุขรับสงกรานต์ซื้อสี่แถมสี่กันไปเลย ซื้อซุปเปอร์เพียวหนึ่งขวด เพียวเวิร์กหนึ่งขวด เพียวกู๊ดพัทหนึ่งถุง เพียวพาวเวอร์อีกหนึ่งขวด แถมฟรีไปเลยค่ะ เพียวเอ็กซ์สี่ซอง จากราคาปกติ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองค่ะ
สำหรับเซตนี้ค่ะประกอบไปด้วยซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ค่ะเขาเป็นวัคซีนกับวิตามินรวมอยู่ในขวดเดียวกันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัววัคซีนค่ะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานค่ะป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชและช่วยทำให้พืชที่เราปลูกค่ะมีความแข็งแรงแต่ยังไม่พอค่ะสำหรับวิตามินค่ะช่วยทำให้พืชที่เราปลูกค่ะใบเขียวสมบูรณ์โตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลแต่ยังไม่พอค่ะเพราะเขายังมีเพียวเวิร์คค่ะเพิ่มผลผลิตคูณสองกันไปเลยช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลขั้วเหนียวลดการหลุดร่วงผลดกผลผลิตของเรามีคุณภาพผิวสวยแล้วก็รสชาติดีค่ะ
สำหรับใครที่เจอปัญหาฝนแล้งดินแข็งดินแห้งในเซตนี้เขาก็จะมีเพียวกู๊ดพัทมาให้ด้วยนะคะเพียวกู๊ดพัทจะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนั้นนะคะยังช่วยลดปัญหาเชื้อรารากเน่าโคนเน่าใบจุดใบด่างได้อีกด้วยค่ะและเสริมการดูดซึมด้วยเพียวพาวเวอร์ค่ะเพียวพาวเวอร์เขาจะดูดซึมไวภายใน ห้า นาทียิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเขาจะระเหยไปกับอากาศเพราะว่าเขาดูดซึมได้ไวมากๆเลยล่ะค่ะ
และยังไม่พอค่ะมาต่อกันที่เพียว เอ็กซ์ ค่ะไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเพียว เอ็กซ์ ค่ะสารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชค่ะไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเพี้ยหนอนใบจุดใบด่างรากเน่าโคนเน่าครบจบอยู่ในซองนี้เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะพี่เชอรี่ค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดนี้เลยค่ะ แต่จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ต้องแย่งชิงกันหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เขาจำกัดสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย สายแรกต่อวันเท่านั้นเองนะคะ
นอกจากจำกัดค่ะในเรื่องของสิทธิ์แล้วนะคะ ระยะเวลาค่ะก็มีแค่เพียง สิบสี่ วันเท่านั้น เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สี่ ค่ะถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ
สงกรานต์ทั้งทีรับเซตนี้ไปฝากพี่ฝากน้องฝากญาติผู้ใหญ่ก็สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ
เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม